ทุกคนค่ะขอชื่นชมทางคณะหมอลำเสียงอีสานนะคะ เมื่อปีนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเนาะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่ากระทบกันทุกวงนั่นแหละค่ะในช่วงปลายปีนะคะ ซึ่งเสียงอีสานเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ ยกระดับหมอลำเลยทีเดียวค่ะ คือยกระดับวงการหมอลำเลยนะคะ เมื่อสร้างปรากฏการณ์มาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ ก็จะมีวงดนตรีหมอลำวงเดียวที่ต้องจองคิวล่วงหน้ามากกว่า 4-5 ปีนะคะ แล้วก็เป็นวงดนตรีหมอลำวงเดียวที่ได้ตั้งเวที ถวายงานในพระราชพิธีต่างๆนะคะณท้องสนามหลวงกว่า 10 ปีติดค่ะ วงดนตรีหมอลำวงเดียวที่ได้ตั้งเวทีถวายพระเกียรติสมเด็จพระเจ้า พี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒน์นะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ แล้วก็เป็นวงดนตรีหมอลำวงเดียวที่สามารถเข้าไปแสดงที่สนาม ศุภชลาลัยได้นั่นเองนะคะ อ่านผิดต้องขออภัยนะ วงดนตรีหมอลำวงเดียวนะคะ ที่ศิลปินจะยืนบนเวทีต้องผ่านการเข้าห้องอัดมาแล้วเท่านั้นค่ะ วงดนตรีวงเดียวที่ได้อัดบันทึกการแสดงมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลอัดมากกว่า 3 ครั้งค่ะ เพื่อคัดเลือกครั้งที่ดีที่สุดวางแผงขายนั่นเองนะคะ วงดนตรีวงเดียวที่ได้ออกจำหน่าย VCD บันทึกการแสดงสดมากที่สุดและก็ขายดีที่สุดนั่นเองค่ะ วงดนตรีวงเดียวที่มีต้นสังกัดและขึ้นต้นสังกัด Top Line Diamond มากกว่า 27 ปีค่ะ วงดนตรีวงเดียวที่ได้ถ่ายทอดสดผ่านทีวี ไม่ว่าจะเป็นช่อง 9 หรือช่อง 5 นั่นเองค่ะ วงดนตรีวงเดียวที่สามารถนำวงข้ามไปแสดงต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวและยุโรปได้เกือบทั้งวงนั่นเองค่ะ เป็นวงดนตรีวงเดียวนะคะที่มีเพลงดังและต้นฉบับมากที่สุดค่ะ และหมอลำวงอื่นเข้าไป คือหมอลำวงอื่นเอาไปเต้ยกันเยอะนะคะ อาทิเช่น เกี่ยวข้าวรอแฟนนี้นะคะ ข้อมูลมากไม่อยากรัก รอฟังหลังสงกรานต์ขอโทษฉันไม่รู้แม่ห้างมหาเสน่ห์คิดฮอดสาวฟังล้ำ2 นาทีก็มีแฮงเนาะผิดหวังยังกินข้าวแซบคนคอยน้อยใจสาวหางเครื่องขอพรพ่อพระสายบ้านไก่ตีเป็นต้นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือผลงานที่ได้ยินกันทั่วสนั่นเลยทุกงานทุกเวทีวงหมอลำหลายๆวงเอาไปร้องกันเยอะมากๆซึ่งเสียงอีสานก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นหมอลำที่แบบว่ามีการแสดงในการรำถวายพระเกียรติอย่างเงี้ยค่ะคือมีเหมือนกันนะคะสำหรับคณะเสียงอีสานเนาะซึ่งเป็นการแสดงที่ดีมากๆนะคะแฟนคลับก็ชื่นชมกันมาเยอะทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ดีใจนะคะที่ยังเห็นคณะหมอลำยังแบบรักษาในมุมมองตรงนี้ไว้เนาะทำให้เป็นการยกระดับหมอลำขึ้นมาที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งในห้วงการ ไว้อาลัยนะคะในช่วงนี้เนาะในการรับชมการแสดงคณะหมอลำเสียงอีสานเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการร่วม การแต่งกายในชุดโทนสีดำหรือสีสุภาพนะคะ แล้วก็การแสดงเนี่ยจะมีการฉายพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนาะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ แล้วก็มีการก่อนเริ่มการแสดงเนี่ยค่ะก็มีการยืนสงบนิ่งนะคะ เพื่อถวายความไว้อาลัยเนาะแล้วก็มีการร่วมมือทุกท่านเนี่ยค่ะมีการขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ งดถ่ายทอดสด แล้วก็การแสดงทุกช่องทางค่ะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะก็ต้องปฏิบัตินะคะตามแนวทางดังกล่าวเพื่อความเรียบร้อย แล้วก็ความเหมาะสมในห้วงเวลาการถวายความไว้อาลัยนี้นะคะคุณผู้ชมขาแฟนคลับก็ชื่นชมนะคะ ทางคณะหมอลำเป็นอย่างมากนะคะ โดยคณะหมอลำเสียงอีสานเนี่ยค่ะทำถึงมากๆเนาะมีการแสดงมีโชว์นะคะ แล้วก็เป็นหมอลำที่ยกระดับวงการหมอลำขึ้นมาได้เยอะมากๆค่ะ ผลงานเพลงหลายๆ ผลงานเพลงหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะว่ามาจากไหนมาจากใครใครเป็นคนร้องใครเป็นต้นฉบับนะคะ คือเรียกได้ว่าเสียงอีสานเนี่ยอยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่โอ้โหนานแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเป็น 10 ปี 20 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่สมัยจินยังเด็กๆอ่ะยังมีแผ่นซีดีของเสียงอีสานไว้เลยนะขณะนั้น ซึ่งเราเนี่ยก็เติบโตมากับคณะหมอลำนี้ คือเราจะทราบกันดีเลยค่ะว่าจะเป็นวงหมอลำนะคะที่แบบว่ามีศิลปินที่เป็นต้นฉบับผลงานเพลงเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วตอนนี้นะคะ ผลงานเพลงก็ยังโด่งดังอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังเป็นที่ประจักษ์ยังเป็นที่ที่แบบว่าทำให้ศิลปิน หรือวงหมอลำหลาย ๆ คนได้นำไปร้องไปแสดงอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นผลงานเพลงที่ติดหูค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นผลงานเพลงที่ดังไม่ลืมเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นระดับตำนานค่ะสำหรับหมอลำคณะเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ขอชื่นชมจากใจ ปีนี้นะคะเข้าสู่ห้วงการบริหารของนางเอกสาวคือคุณแป้งเนาะลูกสาวของทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรอย่างเต็มตัวเลยค่ะ เพราะว่าทางคุณแม่นกน้อยเนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็น่าจะวางมือเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยดูแลในห้วง นับจากนี้ต่อไปนะคะคุณผู้ชมขาคือเสียงอีสานเนี่ยก็อยู่ในห้วงของทางคุณแป้งนะคะ ในการดูแลนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่นะคะ เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าได้รับคำชื่นชมเยอะมากๆในช่วงฤดูกาลนี้เนาะถือว่าเปิดตัวมาได้อย่างดีอย่างอลังการค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้จะเป็นมือใหม่ แต่ว่าทางคุณแป้งเนี่ยก็อยู่กับเสียงอีสานมานานตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอชื่นชมค่ะเพราะว่าทีมงานทุกคนนะคะ ร่วมกันคิดร่วมกันแสดงได้อย่างดีมากๆ โชว์ทุกโชว์ฉากทุกฉากนะคะ ร่วมใจทำแบบสุดฝีมือค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ทำผลงานอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ ในช่วงวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะได้รับเกียรติเข้าร่วมรับรางวัล คนดีของสังคมนะคะ ประเภทบุคคลด้านภูมิปัญญาและพัฒนาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยนกรุงเทพนะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเนาะอยู่ที่วิทยาเขตรังสิตนั่นเองค่ะ เป็นคนดีของสังคมนะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าคุณอุไรฉิมหลวงแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากๆเลยทีเดียวนะคะ รางวัลนี้ก็ใช่ว่าใครจะได้กันง่ายๆนะคุณผู้ชมนะ ต้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีของสังคมจริง ๆ หรือเป็นคนที่แบบว่าเคารพในด้านภูมิปัญญาการพัฒนาต่างๆ นานาเหมือนอย่างที่แม่นกน้อยได้รับเนี่ยค่ะเป็นประเภทด้านภูมิปัญญา แล้วก็การพัฒนาท้องถิ่นเนาะเพราะว่าแม่นกน้อยเนี่ยก็บริหารวงการหมอลำมาเยอะมากๆ แล้วก็มีการแสดงละครด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะขอชื่นชมจากใจเนาะก็ตอนนี้เดินทางมา 51 ปีของเสียงอีสานแล้วค่ะ โอ้โห เป็นตำนานได้ไหม เป็นตำนานค่ะคุณผู้ชมค่ะ 51 ปีแล้วนะคะ ถึงช่วงหลังๆมาเนี่ยจะมีอุปสรรคบ้างติดๆขัดๆบ้าง แต่ก็สามารถผ่านมาได้ คนเรามันก็ต้องมีบ้างเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะเมื่อเสียเสาหลักไป หรือการทำงานมันผันเปลี่ยนไปนะคะ แต่ก็ต้องมีการปรับตัวค่ะ เพื่อให้ทุกคนอยู่รอดแล้วก็แม่นกน้อยเนี่ยห่วงลูกๆ ทุกคนในทีมมากๆ เพราะว่าถ้ายุบเสียงอีสานไปแล้ว เด็กๆ จะไปอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ควบคุมทุกอย่างได้ดีนะคะ เดินทางมาจนกระทั่งตอนนี้ยุคปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดมากๆแล้วค่ะ ขอชื่นชมจากใจเลยจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจินก็ขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ